เอดส์ก็ดีเรื่องของหลายๆอย่างโรคภูมิแพ้หลายๆอย่างที่เกิดขึ้น สี่นะครับก็คือสังคมสูงวัย ในประเทศทางยุโรปนะครับก็อยู่ใน
อยากให้
กลุ่มที่เป็นสังคมสูงวัยแล้ว
ก็
ญี่ปุ่น
ที่
หรือแม้กระทั่งประเทศจีนเอง
ไป
นะครับซึ่งจะมีปัญหาเยอะมากเพราะว่ามีนโยบายในเรื่องของการที่เป็นประเทศที่เป็นมีลูกคนเดียวทำให้ลูกคนเดียวเนี่ยต้อง
ต้องทำ
support ทั้งพ่อแม่ของทั้งถ้าแต่งงานเป็นครอบครัวเนี่ยต้อง support พ่อแม่ทั้งสองฝั่ง แล้วก็ตายายทั้งสองฝั่ง อันนี้ก็จะเป็นปัญหาต่อไปนะครับ ภาวะโลกร้อน ทุกวันนี้อธิบายเหตุการณ์อะไรไม่ได้ในเรื่องของ natural disaster หรือว่าภัยธรรมชาติเราก็บอกว่าภาวะโลกร้อนนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ก็แปลกจริงนะครับถ้าดูเหตุการณ์น้ำท่วมก็ดีแผ่นดินไหวก็ดีความถี่เหล่านี้มันเกิดขึ้นสูงขึ้นมากนะครับซึ่งมีการวัดสถิติออกมาว่าถ้าเกิดว่าเราวัดเป็นเส้นกราฟเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเส้นกราฟที่วิ่งชุดขึ้นไปอย่างรวดเร็วทีเดียวว่าว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นถี่ขนาดนี้นะครับ การขาดแคลนอาหารหนึ่งในสามของประชากรโลกยังถือว่าอยู่อยู่ในขอบข่ายที่เราเรียกว่าอดอยากนะครับทั้งนี้ก็คือแม้ว่าเราจะมีเรื่อง globalization แต่หลายๆพื้นที่ในโลกนะครับโดยปราศจากปัจจัยทางด้านการศึกษาปัจจัยทางด้านของเศรษฐกิจปัจจัยทางด้านโครงสร้างพื้นฐานของประเทศปัจจัยทางด้านของการบริหารประเทศนะครับก็ทำให้ความอดอยากเนี่ยยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องสุดท้ายก็คือการพัฒนาของ communication และก็ media technology ที่ผมพูดไปนะครับผมชี้ให้เห็นเทรนด์ของความเปลี่ยนแปลงเพราะว่าคำว่ายุทธศาสตร์อนาคตเนี่ยมันก็มีความเกี่ยวข้องกับเทรนด์เหล่านี้ค่อนข้างมากสำหรับการดำเนินธุรกิจของหลายๆกลุ่มหลายๆภาคหลายๆฝ่ายเทรนด์ของเทคโนโลยีที่สำคัญนะครับที่จะทำให้โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างมหาศาลเนี่ยก็มีอยู่สี่อันนะครับอันหนึ่งก็คือเรื่องของ Digital Technology คือเรารู้กันดีนะครับว่าตั้งแต่เกิด invention ของมนุษย์ในเรื่องของ language หรือว่าภาษานะครับภาษาที่ตอนนี้ universal ที่สุดแล้วก็สร้าง globalization คือภาษา ศูนย์หนึ่ง ก็คือ digital technology นั่นเองภาษา ศูนย์หนึ่ง เป็นภาษาเดียวที่ unite ทั้งโลกเข้าด้วยกันนะครับ computing technology นะครับก็เป็นอีกอันหนึ่งขีดความสามารถปัจจุบันนี้มีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สามารถเอาชนะคนเล่นหมากรุกที่เก่งที่สุดในโลกได้ นะครับ นั่นหมายว่าขีดความสามารถในการคำนวณหน่วยความจำ เทคโนโลยีเหล่านี้เป็นเทคโนโลยีที่กำลังทำให้ intelligence หรือขีดความสามารถในการคิด ในการคำนวณ สูงขึ้นอย่างมหาศาล และสามารถที่จะใช้ทดแทนขีดความสามารถ ทางด้านความคิดของมนุษย์ได้ อย่างที่เรา คาดไม่ถึง อันที่สามก็คือเรื่องของ นาโนเทคโนโลยี คือเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ การทำให้ จุลภาพหรือสิ่งที่เล็กที่สุด สามารถทำงานตามฟังก์ชันที่เราต้องการได้ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการที่ เกี่ยวข้องกับการทำกิจการต่างๆในโลกที่มากทีเดียว นะครับ การทำ เรื่องของ ยารักษาโรค เรื่องของวิธีการต่างๆในการที่จะทำอุปกรณ์ที่มีประโยชน์มากขึ้นต่อผู้ใช้ นะครับ ไบโอเทคโนโลยี ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าเราสามารถที่จะ crack ยีนของมนุษย์ได้ และเราก็ มีความสามารถที่จะเข้าใจ ในวิวัฒนาการ และสามารถที่จะสร้างสเต็มเซลล์ การปลูกถ่าย การสร้างอวัยวะ การทำ เมล็ดพันธุ์ นะครับ หรือว่าการสร้างโปรตีนโดยไม่ผ่านกระบวนการ ทางธรรมชาติ อันนี้เป็นสิ่งที่ที่กำลังที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมีวิวัฒนาการที่ก้าวกระโดดอย่างมาก ลองคิดว่าทั้งสี่อย่างนี้มันรวมกัน นะครับ ทั้ง Digital Technology ทั้ง Computing Technology ทั้ง Nano Technology แล้วก็ทั้ง Biotechnology โลกก็จะเปลี่ยนไปอีกขั้นหนึ่ง เดี๋ยวนี้สิ่งที่ คนรุ่นใหม่พูดกัน ก็จะบอกว่าต่อไปมนุษย์น่าจะมีอายุมากกว่าร้อยปีขึ้นไป มีบางคนพูดว่า ต่อไปมนุษย์จะ เป็นอมตะ นะครับ เพราะสามารถปลูกถ่ายอวัยวะในร่างกายได้ สามารถที่จะส่งนาโนเทคโนโลยีไปกับวิธีการรักษาการเจ็บป่วย นะครับ สามารถแม้กระทั่งเก็บสเต็มเซลล์ของตัวเองหรือลูกหลาน แล้วต่อไปเอามาปลูกถ่าย เพื่อที่จะทำให้เกิดความเป็นอมตะขึ้น เป็นสิ่งที่เราอาจจะคิดไม่ถึงวันนี้นะครับ แต่ว่า เด็กรุ่นใหม่ ก็ เริ่มคิดอย่างนี้แล้ว ทางด้านของ ไอ ซี ที เอง ทางด้านของ ไอ ซี ที Technology เนี่ย Communication Technology เนี่ย ก็มีการ predict trend ว่า เทคโนโลยีที่เป็น mega trend ของโลกมีอะไรบ้าง ซึ่งพวกอันนี้อันนี้ก็ใกล้ตัวหน่อยนะครับ ก็คือเรื่องของ mobile technology จริงๆแล้วต้องใช้คำว่า wireless broadband technology นะครับ อันที่สองก็คือ social media อันนี้พวกเราก็รู้จักใกล้ชิดดีอยู่แล้วนะครับ เช่น Facebook เหล่านี้เป็นต้น near field near field communication นะครับ เรื่องของ mobile payments อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นในหลาย ๆ ประเทศ แล้วก็คงจะตามมาด้วยประเทศไทย แล้วก็ Beyond iPad ตอนนี้ก็ประเทศไทยเราก็ทันสมัยนะครับ One Child One Tablet นะครับ policy เหล่านี้ก็กำลังเกิดขึ้น เราคงจะเห็นนะครับ ในอย่างในอเมริกาตอนนี้สิ่งที่ท้าทาย Apple ก็ได้เกิดขึ้นก็คือตัว แท็บเล็ตของ Amazon ซึ่งมีราคาเพียง สามร้อย เหรียญ แล้วก็กำลังตีตลาด mass tablet ในอเมริกา ต่อไปเด็กสามารถที่จะถือ แท็บเล็ตเล่มเดียว ไม่ต้องถือ textbook นะครับ ในนั้นมี หนังสือครบทุกเล่มที่ต้องการ มี dictionary ที่ดีที่สุด มี Internet Access นะครับ มี Social Networking มีหนัง มีเพลง นะครับ เพราะฉะนั้นในยุค ที่เราเห็นว่าเราต้องแบกเป้แบกกระเป๋าเนี่ย ต่อไปมันอาจจะเหลือแท็บเล็ตอันเดียว ที่มีขีดความสามารถสุด และเป็นราคาที่ทุกคนเป็นเจ้าของได้ เหมือนกับมือถือ ถ้าพวกเราจำได้เมื่อประมาณ สิบ กว่าปีก่อน สิบห้า สิบหก ปีก่อน เรายังต้องซื้อ มือถือที่มีไซส์เท่าขนาดกระติกน้ำ นะครับ แล้วก็แพงมาก เป็นแสน เจ็ดแปดหมื่น นะครับ แล้วก็เพียงคุยได้อย่างเดียว เป็นเสียงอย่างเดียว แต่ว่าปัจจุบันนี้ เรามี iPhone มี Samsung Galaxy